สวัสดีครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว M92 WE นะครับ เป็นตัวสีเงิน นะครับ มาด้วยสภาพที่ใหม่พร้อมกล่องเดิมนะครับ เปิดกล่องมาก็คู่มืออยู่นี่ถุงพลาสติกเขายังอยู่เลย นะครับวันนี้ผมไม่ได้ใส่นะ มาดูตัวปืนกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวถุงแอบก่อนไปกาก่อน นะครับ โอเค มาดูตัวปืนกัน ตัวปืนเป็นสีเงินเงานะครับ ก็มีรอยตามการใช้งานมาบ้างแล้ว แต่ถือว่าสภาพภายนอกยังดูใหม่ นะครับ ยังดูสะอาดหูสะอาดตาอยู่ นะครับ ถือว่าสภาพใช้ได้ safe ใช้ได้นะครับ กด safe แต่ตัวนี้เป็นระบบ semi ไม่มี auto นะครับ ตัว auto จะเป็น FS นะครับ มันจะตัวนี้จะเป็น 92 ธรรมดานะครับผมดูตัว magazine นะครับ สภาพถือว่ายังใหม่อยู่นะครับมาให้ดูข้างในกันอีกทีนึง นะครับ อันนี้ผมลงจระบีขาวไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าผ่านศึกมาเล็กน้อยไม่มากนะครับ นะ ถือว่ายังใช้ได้ดีอยู่ตัวนี้ ยิงดีอยู่นะครับตัวเนี้ย นะครับเริ่มดูวิธีการถอดสไลด์ถ้าใครจะถอดล้าง หรือจะถอดลงน้ำมันนะครับ ให้กดฝั่งนี้ลง แล้วก็กดตัวนี้ลงนะครับ ปึ๊บนี่ แล้วก็เลื่อนออกได้เลย เวลาเอาเข้าก็ดึงสไลด์ถอยหลังให้สุด แล้วดึงตัวนี้เข้ามาแล้วปล่อย แค่นั้นเองนะครับผมโอเค ประมาณนี้ต่อไปชมการทดสอบยิงกันนะครับ โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว WE Beretta นะครับ ในราคาตัวนี้ 2,600 นะรู้ต้นคลิปผมบอกอย่างผมน่าจะลืมนะครับตัวนี้ราคา 2,600 บาทนะครับ พร้อมเล่น 2,900 บาทฟรีค่าจัดส่ง นะครับมาทดสอบยิงกันนะครับ อัดแก๊สก่อนเลย กดค้าง 6-10 วินาทีนะครับโดยประมาณ ปล่อยนะครับ แล้วก็โหลดลูกวิธีการโหลดลูกก็คือเขาจะมีติ่งตรงนี้มาให้เราก็ดึงมันลงมาแบบนี้ แล้วเราก็ ใส่มันลงไปนะครับ ผมใส่เยอะหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เทสยิงความแม่นยำไปในตัวเลย นะครับ แก๊สเพียงแค่1แม็ก นะครับ มาวัดความแรงกันก่อน นะครับ338 319 335ถือว่าความแรงก็พอประมาณแต่ก็เยอะกว่ามาตรฐานเล็กน้อย นะครับ ก็นัดแรกที่338นัดที่2 39นัดที่3 3 3 335นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย นะครับ ต่อไปก็ดูความแม่นยำกันดีกว่า นะครับ โอเค กับระยะประมาณสัก15 เมตร นะครับ กับปืนสั้น อันนี้ประมาณนะผมเคลื่อนเป้าไปเพราะว่าวันนี้ แดดไม่ร้อนนะมาถ่ายตอนเย็นนะครับผม กับเป้า ดำนะครับ ตรงนี้ไม่รู้เห็นไหมเพราะหลังมันเขียวอ่ะมันดำอยู่ที่เดียวต้องหาสีแดงมาพ่นแหละ นะครับเนี่ยครับสีดำ ดูนะครับ ถือว่าพอใช้ได้นะพอใช้ได้ เพราะว่าก็ยิงไปจนลูกหมดสไลด์ค้างก็ถือว่า พอสมควรแล้วกัน เพราะว่าผมต้องเล็งเผื่อค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะระยะทางมันไม่ได้เหมาะกับปืนสั้นสักเท่าไหร่ นะครับผมโอเคไหมก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากเล่นเสร็จแล้วนะครับ เราแม็กออกก่อนอันดับแรกนะครับ พอเราแม็กออกแล้วเนี่ย เราก็ดึงสไลด์ถอยหลังแบบนี้ แล้วก็ลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะโอเคไหมนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สั่งซื้อที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ bkairsoft แนะนำว่าให้กดเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิป แล้วก็มันจะมีเด้งขึ้นมาว่าเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมมี line แอด ลิงก์ไลน์ลิงก์เฟซนะครับ ก็แอดมาได้เลยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ